3 ความลับเศรษฐีที่สร้างตัวจากอินเทอร์เน็ตค่ะ ความลับที่1นะคะเศรษฐีทุกคนค่ะมีพลังแห่งความเชื่อ อะไรที่คุณเชื่อนะคะมันจะเกิดขึ้นกับคุณเสมอค่ะ และความลับที่2คือพลังแห่งความชัดเจนค่ะ พลังอำนาจสูงสุดนะคะคุณต้องชัดเจนว่าตัวคุณเองเนี่ยอยากได้อะไร คุณชัดเจนว่าตัวคุณเองค่ะคือใคร แล้วกำลังทำอะไร คุณจะต้องรู้ทุกเรื่อง แต่ถ้าคุณไม่ชัดเจน คุณไม่สามารถที่จะไปต่อไปถึงจุดเป้าหมายของคุณได้ เวลาที่กระจกรถของเรามัว เราลองสังเกตดูไหมคะ ถ้าเราไม่เช็ด มันก็มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาด เพราะคุณมองไม่ชัด แว่นตาที่คุณใส่ ถ้าคุณไม่เช็ดเลย คุณก็มองไม่เห็นค่ะ ดังนั้นความชัดเจนสำคัญมากๆ ความลับที่3ของเศรษฐีค่ะ คือพลังแห่งความอดทน กลยุทธ์คือเพื่อชนะค่ะ ไม่ต้องรีบวิ่งเข้าไปจนถึงเส้นชัย แต่แค่รักษาตัวรอดไว้ให้ได้เข้าเส้นชัยก็พอ พี่หญิงเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ เล่าไว้ดีมากค่ะ เดี๋ยวพี่หญิงจะเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าในหนังสือนี่เขียนไว้ว่ามันมีการแข่งขันนะคะของไอซ์สเก็ตครั้งหนึ่ง ปกติแล้วเนี่ยจะมีทีมชาติที่เป็นตัวเต็งๆตัวเก่งๆนะคะ ทุกคนค่ะ ต่างที่จะกวดเข้าเส้นชัยนะคะ ให้เร็วที่สุดตั้งแต่เริ่มต้น แต่มีนักกีฬาคนนี้ค่ะ มองเกมที่ต่างจากคนอื่นพบว่าทุกครั้งเนี่ยของการแข่งขันค่ะ ช่วงท้ายๆเนี่ยมักจะเกิดความผิดพลาด หรือว่าบางคนอาจจะล้มบางคนอาจจะหมดแรงและไม่ได้เข้าเส้นชัยในที่สุด แต่เธอคนนี้ค่ะเลือกที่จะเกาะติดทีมที่เป็นผู้นำไม่ไล่กวดกับเขาแทน แล้วรอจังหวะค่ะที่คนอื่นล้มแล้วค่อยแซงข้างหน้า กลยุทธ์ง่ายๆแบบนี้ค่ะ แต่สามารถทำให้เธอเนี่ยได้รับชัยชนะได้เหรียญทองทุกครั้ง ดังนั้นเรื่องนี้ค่ะก็เหมือนกับการที่เราทำธุรกิจการใช้ชีวิตคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ ลองสังเกตดูได้เลย ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด คนที่โตไวที่สุด แต่เป็นคนที่อยู่รอดได้นานที่สุด ที่ทุกคนล้มหายตายจากไป แต่เขาสามารถอยู่ได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นนี่คือความลับของมหาเศรษฐีนะคะ ใครที่มีเป้าหมายว่าชีวิตนี้ฉันอยากเป็นมหาเศรษฐีสักครั้งหนึ่งลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ พี่หญิงเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ